นี่จ้ะ นี่ เก็บหอย เก็บหอย ย่างหาเก็บหอย <laughs> นี่ เก็บหอยจูบ นี่นี่ หลายขนาดจ้ะ นี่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 
Mamma, se bak.
นี่ นี่จ้า จะให้เบิ่ง นี่นี่นี่ หอยจูบหรือว่าหอยขมทะเลทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ หลายขนาดจะบอกว่า นี่ เจออีกแล้วหนึ่ง เก็บหอย สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาแนลอยู่กับแม่นุชจ้า มื้อนี้พามาเก็บหอยแครงจ้า นี่ น้ำกำลังลงจ้า อากาศดีๆกันเลยนี่ ทะเลข้างบ้าน ทะเลเมืองเบอร์เกน นอร์เวย์จ้า พามาเก็บหอย นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะพาเก็บหอย หอยจูบ หอยแครงแถวๆนี้จ้ะ ไปกัน ให้เบิ่งจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องที่แม่นุชเก็บสาหร่ายปีที่แล้วจ้ะ สาหร่ายใบผักกาดนะ สาหร่ายภาษานอร์เวย์ก็สิเอิ้นว่าถังเนาะ หรือว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่าตระกูลซีวีดทั้งหลายแหล่ค่ะ นี่จะเป็นสาหร่ายใบผักกาดนะคะ หรือว่าสุกทาแหละในภาษานอร์เวย์จ้ะ นี่ สาหร่ายตรงนี้ก็สามารถเก็บไปกินได้จ้ะ ใบยาวๆเลยอ่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวแม่นุชสิพาเก็บหอยแครงหอยจูบเนาะจ้ะมื้อนี้ นี่ อากาศดีจ้า บรรยากาศตอน 5 โมงแลงเมืองเบอร์เกน นอร์เวย์จ้ะ นี่จ้ะ หอยแครงก็จะอยู่ประมาณจั่งซี้ นี่ หอยแครงนะคะ ได้อีกสองโต เดี๋ยวสิพาไปเก็บหอยจูบจ้ะ บ่ได้เอาหยังมา เคลียร์หินหาหอยแครงเนาะ นี่
Men det vil ikke du ha.
นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นเปลือกหอยเชลล์จ้ะ หอยเชลล์จะอยู่ในน้ำที่ค่อนข้างจะลึกนะคะ อันนี้สงสัยลอยมากับน้ำจ้ะ อันนี้เป็นเปลือกหอยเชลล์
Det der Samantha sin. Samantha vil
นี่จ้ะ ต้องตาดีๆ จึงจะได้หอยแครง นี่ ต้องมีแนวมาเคลียร์ บ่ได้ตั้งใจจะมาเก็บหอยดอกจ้ะ แต่ว่าเห็นแล้วก็เก็บๆไป เดี๋ยวสิพาไปเก็บหอยจูบจ้ะ หอยจูบหลายๆแถวนี้ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวสิพาย่างไปทางนู้นที่เขาเก็บสาหร่ายนิ้วมือฟิงกะทาแหละกันนะคะ นี่ น้ำลงย่างเล็งหอยแครงจ้ะ นี่ นี่หอยจูบจั่งซี้หลายหลายจ้ะนี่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 แบบนี้เห็นบ่เนี่ยหอยจูบทั้งนั้นเลยแต่ว่าเดี๋ยวแม่นุชสิไปเอาหม้องน้ำเลิกๆเลือกเอาโตใหญ่ๆทางพุ่นจ้ะนี่จ้ะนี่เก็บหอยเก็บหอยนี่นี่นี่พามาเก็บหอยเก็บหอยนี่จ้ะนี่ได้หลายเติบละย่างหาเก็บหอย <laughs> นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่จ้ะแถวนี้นี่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 แถวนี้คือหอยจูบหอยจูบหลายขนาดจ้ะนี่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 สิพาเก็บหอยจูบนี่เลยเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆจ้ะ
I òg.
นี่จ้ะจะอยู่แบบนี้ล่ะนี่
Hvorfor det?
ต้องหาเอานี่จ้าจะพาเก็บหอยจูบนี่นี่หลายขนาดจ้ะนี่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 
Mamma, se bak.
นี่เก็บหอยอุ้ยให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะเรือผ่านพอดีอันนี้จะเป็นเรือที่เฮ็ดงานอยู่แพลตฟอร์มจ้ะไปอันแท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะเรือแบบประมาณจั่งซี้จ้ะนี่เรือนะคะบรรยากาศดีๆทะเลนอร์เวย์จ้ะเก็บหอย <laughs> นี่บรรยากาศตอน5 โมงแลงจ้ะอากาศดีขนาดมื้อนี้ก็เข้าสปริงแล้วจ้ะเข้าฤดูใบไม้ผลิเนาะนี่เก็บหมากหอยกันต่อนี่จ้ะนี่จ้ะตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่แม่นุชเก็บสาหร่ายใบผักกาดเนี่ยค่ะสุกทาแหละแล้วก็ฟิงเกอร์ทาแหละก็เป็นตระกูลซีวีดทั้งหลายนะคะนี่โอ้ยมีเป็ดนำนี่จ้ะนี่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 บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะนกเป็ดน้ำนะคะที่เห็นอยู่ตรงนั้นนี่ที่เราเคยเห็นโตนากหรือว่าโตออสเตอร์ก็อยู่แถวนี้แหละจ้ะนี่นกเป็ดนะคะนี่จ้าจะให้เบิ่งนี่นี่นี่หอยจูบหรือว่าหอยขมทะเลทั้งนั้นเลยจ้ะนี่หลายขนาดจะบอกว่ากินได้จ้ะคนนอร์เวย์เขาบ่กินกันดอกส่วนมากจะมีคนไทยคนเวียดนามที่มาเก็บกันหลายขนาดจ้ะนี่แม่นุชสิให้เบิ่งมันบางเทื่อมันปนกับสาหร่ายมันอาจจะแนมบ่ค่อยชัด เก็บแป๊บเดียว ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่นุชเก็บต่ออีกจักแป๊บนึงก็จะกลับแล้วจ้ะ นี่ น้ำทะเลลด น้ำลงพอดีจ้ะ นี่ให้เบิ่ง แถวนี้นะคะ มือสั่นจักหน่อยด้วยจ้ะ นี่ นี่ นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ หอย หอยจูบหรือว่าหอยขมทั้งนั้นเลยนี่ หลายขนาดจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ได้เกือบเต็มถังแล้ว นี่ ฝากไว้จ้า กับบรรยากาศทะเล นอร์เวย์เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าของทางช่องคุณแม่ขาแชนแนล แล้วก็คุณแม่ขา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า สิพาไปเฮ็ดหยังอีกนี่ บ่ได้ตั้งใจมาเก็บหอยดอกจ้า แต่ว่ามาเห็น มาตอนที่น้ำลงพอดีแล้วก็มาเห็นหมากหอย กะเก็บไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ เก็บไปพอกินก็พอจ้ะ หอยจูบหรือว่าหอยขมทะเลกะร่ำลากันไปพร้อมกับบรรยากาศการเก็บหอยทะเล นอร์เวย์ สาหร่ายแถวนี้ก็กินได้จ้า ฝากไว้จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ บายจ้า บาย